วันนี้ พระอาจารย์ก็ได้นำคณะ ผู้ใหญ่ใจดี เศรษฐีใจบุญ มาร่วม บริจาคของและมอบทุนการศึกษา โดยได้รับความอนุเคราะห์จากท่านพระครู วัดศรีกัน ชื่ออะไรจำไม่ได้ละ เดินทางมาด้วยกันนะ
ชื่ออุดมครับอุดม
หลวงพ่อท่านชื่ออะไรไม่รู้
ชื่ออุดมครับ
รู้แต่ว่าท่าน เตรียมทุนการศึกษามาตั้งห้าหกสิบทุน แล้วกับร่วมกับผู้ใหญ่ใจดีที่เชียงใหม่อีก สี่สิบกว่าทุน รวมเป็นเก้าสิบสองทุนอาตมาภาพก็ ขอบคุณอนุโมทนากับญาติโยมที่ให้ความร่วมมือในการนำผ้าห่มและข้าวของเครื่องใช้ต่างๆมาแจกน้องๆในวันนี้แล้วก็ขอขอบคุณ ครูใหญ่ ที่ได้ให้ความอนุเคราะห์ในเรื่องของสถานที่ ที่ให้มาบริจาคแก่บรรดาญาติญาติญาติธรรมที่มาจากกรุงเทพก็ดีจากเชียงใหม่ก็ดี ได้มาร่วมบริจาคในวันนี้ บางคนก็ไม่เคยรู้จักกันก็เพิ่งจะมารู้จักเห็นหน้าค่าตาก็ในวันนี้แล้วคิดว่า ในครั้งต่อๆไปก็คงจะ มีคณะ คณะนี้เป็นกลุ่มก้อนใหญ่ มาในปีหน้าอย่างแน่นอนแต่จะไปที่ไหนนั้นติดตามตอนต่อไปต่อไปขอเรียนเชิญหลวงพ่อวัดศรีกันครับท่านชื่ออะไรไม่รู้นะ ในในฐานะที่ท่านได้มอบทุนการศึกษานำทุนการศึกษามา ก็ขอ
ท่านอุดมท่านอุดม
ท่านช่วยมา ทักทายทางครูใหญ่และก็น้องๆในวันนี้เลยครับ
ครับ ขอถวายความเคารพท่านพระอาจารย์พระมหาพรหมอภิรักษ์นะครับพร้อมด้วยทีมงาน ครับจำนวนสามสิบรูปคน นะครับ อาตมาภาพชื่อพระครูโพธิสุตาธรหรือพระมหาอุดม อุดมสมบูรณ์นะครับ มาด้วยกันยี่สิบรูปคนนะขอเจริญพร คุณครูใหญ่นะอาจารย์สิบเอกไพโรจน์นะครับชื่อดีมากครับไพโรจน์เนี่ยรุ่งเรืองสว่างไสว นะครับขอฝากความคิดให้กับผู้ปกครองและลูกๆทุกคน นะที่คณะทีมงานของพระอาจารย์พระมหาพรหมอภิรักษ์และก็คณะจากดอนเมืองมาสมทบนะครับเป็นเพียงส่วนหนึ่ง วันนี้รู้สึกดีใจนะคณะทีมงานที่มาก็รู้สึกดีใจที่ได้มาร่วมกิจกรรมอันมีประโยชน์อย่างยิ่ง สำคัญที่สุดฝากข้อคิดและนำไปใช้ปฏิบัติ อยู่ที่ไหนทรัพย์อันประเสริฐที่มีอยู่แล้วในตัวเรา นะทรัพย์อันประเสริฐที่มีอยู่แล้วในตัวเรา ทรัพย์อันประเสริฐนั้นที่เราจะต้องฝึกโดยคุณครูไพโรจน์เป็นประธานเนี่ยนำฝึกของเราหลักห้าประการที่จะนำให้เราสำเร็จทรัพย์อันประเสริฐที่จะเกิดขึ้นหนึ่งความคิด เพราะความคิดนั้นมันจะส่งผลไปถึงความประพฤตินะครับความประพฤติสองความประพฤตินั้นจะส่งผลไปถึงความเคยชิน ความเคยชินนั้นคนที่ฝึกให้เป็นคนขยันก็จะขยันไม่ขี้เกียจเลยความขยันนั้นแหละจะทำให้เรามีความเจริญก้าวหน้าพอความเคยชินบ่อยๆฝึกไปฝึกไปมันก็จะกลายเป็นนิสัยลูกเมื่อเป็นนิสัยนั่นแหละคือตัวตนของเรามันจะกลายเป็นอัตลักษณ์ของเราเขาพูดกันตามภาษาชาวโลกไม่ใช่คำหยาบกลายเป็นสันดานความคิดส่งผลไปถึงความประพฤติความประพฤติส่งผลไปถึงความเคยชินความเคยชินก็จะกลายเป็นนิสัยนิสัยก็จะเป็นอัตลักษณ์ตัวเราชัดเจนคือนิสัยที่ทำให้เราเจริญให้เรามีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปดังนั้นขอให้กำลังใจและอวยพรโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณครูทุกท่านเป็นผู้เสียสละนะครับผู้ปกครองก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าลูกหลานจะมีความเจริญก้าวหน้าครับ ครับ แสดงว่าพูดมากไป ขออนุญาตในสุดท้ายนี้แล้วก็ขอขอบพระคุณพระอาจารย์พระมหาพรหมอภิรักษ์ที่ให้โอกาสมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยนะครับและขอเจริญพรอาจารย์คุณครูคุณครูใหญ่คุณครูไพโรจน์นะครับและคุณครูทุกทุกท่านนะครับขอเจริญพร
ตอนลำดับต่อไปเราก็จะ แจกผ้าห่มแล้วก็ของพร้อมทั้งทุนการศึกษา พร้อมเลยครับ เดี๋ยวขออาจารย์ช่วยจัดนักเรียนหน่อยครับ
ครับนักเรียนป หก ครับเดินออกมาเลยครับนักเรียนป หก นักเรียนชั้นป หก ออกมาเลยครับ เร็วๆเอาเอาของวางก่อนลูกครับเอาของวางก่อน เอาป หก ป ห้า มาเลยป หก มาอยู่นี่เร็ว เร็วๆครับเร็วๆ มาป ห้า มาเลยครับป ห้า ป สี่ มา ห่างกันนิดนึงลูก ไปแถวยาง เอาป สาม ป สามอีกแถวหนึ่งป สามนู่นเลย ไม่ต้องซ้อนกันได้ลูกห่างกันนิดนึงเดี๋ยวเจ้าของเขาของ หนูหนูขยับหน่อยได้ไหมลูก อ่าปสามตรงนี้ครับปสามแถวนี้ลูกแถวนี้ อ่านั่งลงไป ขยับขยับให้มันมีระยะห่างด้วยนะครับ ปสองมาเลยครับปสอง เป็นแถวตรงแถวตรงๆครับ
ไม่รู้อาจารย์เขาจัดการอะไรคุยกันแล้ว ครับ
เป็นแถวนะเป็นแถวนะ แล้วแล้วหนูจะเอาของมายังไงแถวเนี้ยหนูต้องลุกขึ้นมาสองคน ไม่มีแถว ให้มันมีแถวเนี่ยเขาจะเอาของมา เอาปอต่อไปครับปปสองมาเลยครับปสองปหนึ่งมาเลยปหนึ่ง ให้นักเรียนรู้ไหมครับว่าเอาเป็นแถวนี้นะ เป็นแถวนี้ครับเป็นแถวแถวนะครับแถวไม่เป็นแถว
ถอดแล้วผมจีวร
นี่แยกกันหน่อยลูก
ถอดจีวรแล้ว ยาวเดี๋ยว เซียนเสือส่วนไปหลายชั้นเลย ใช่ ไม่มีสาย ไม่ได้ชาร์จ ไม่ได้ชาร์จโทรศัพท์ ไม่มีสาย ใช่ ไม่ได้ไลฟ์สักทีเดียว อืม
ยังไม่อีกลูกเอาอนุบาลมาเลยอนุบาล เอาคุณแกเอาเอาผ้าพลาสติกมาวางก็ได้นะครับ
อ่าเอาเอาเอาแบบฮะเอาแบบนี้ไหมเอาเอาแบบนี้บอกเพราะว่ามันมันจะเข้าไปตามเนี่ยเอาไปทีละชั้นทีละชั้นดีกว่าไหม เออ ไม่ใช่ สมมติสมมติว่าชั้นปห้าเราก็เอาเราเอาเหลือชั้นเดียวไงเรียงหน้านี่ เราเข้าไปออกเลย
ตัวแทนมาเลยเนาะ
เอาละออกแล้วก็จะชั้นต่อไปนะ
ตัวแทนมา
ก็อ่า อ่า
เดี๋ยวคุณบอกให้สาย
เอานักเรียนครับทั้งหมดทั้งหมดลุกลุกทั้งหมดลุกลุกขึ้นลุกขึ้น เอาปหนึ่งจนถึงปห้ากลับไปที่เดิมลูกมาปหนึ่งถึงปห้าไปที่เดิมเหลือปหกไว้ไปเลยไปนั่งที่เดิมก่อนไปนั่งที่ของก่อนนะ เอาทีละปดีกว่าอย่างนี้ ตรงนี้เป็นที่พื้นที่ไม่พอนะครับเอาไปกลับไปนั่งที่เดิมเลยยกเว้นปหกอยู่ที่นี่นะครับ เอาไปเลยครับมากลับไปเลยกลับที่เดิมเลยตรงนี้ทางเด็กไป
อืม
แล้วอาจารย์ไหน
ฮะ
หลวงพ่อมาไหน
ก็ยืนอยู่ข้างหลังเธอน่ะ เดินตามมา
เดี๋ยวจำกันไม่ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
หาหลวงพ่อ
เอออันไหนของใครถือไว้นะลูก
เอากลับไปนั่งที่เดิมก่อนครับ
แล้วก็ เรียกขึ้นไปรับใหม่ทีเนี้ยมันจะได้
นักเรียนชั้นป หก นะครับมีทั้งหมดห้าคนนะครับ เด็กชาย ธนาพัฒน์นะครับธนาพัฒน์ยกมือขึ้นธนาพัฒน์อยู่คนนี้เลยธนาพัฒน์อยู่คนนี้ที่หนึ่งธนาพัฒน์เด็กชายวันชัย เด็กชายเด็กหญิงทัศพร เด็กหญิงลลิตาและก็เด็กชายธนกุลนะครับอันนี้ชั้นป หก มีทั้งหมดห้าคนครับ
อ่าอ่าเรียนเรียนญาติธรรมญาติธรรมที่มาร่วมงานบุญอ่าช่วยกันยกของอ่าช่วยยกของนะครับอ่าโยมป๊อป อ่าโยมป๊อปเดี๋ยวเราจะแจกทุนกันมาช่วยยกของมาที่เด็กก่อน
จำนวนเด็กก่อน
อ่าอ่ายกของมาเท่ากับจำนวนคนนะ อ่าเอาให้กับเท่ากับจำนวนคน อ่าต่อไปเดี๋ยวให้หลวงพ่อท่านพระครู โพธิใช่ไหมอ่าท่านพระครูโพธิโพธิอะไรไม่รู้ล่ะ อ่าโพธิสุตาธร มอบทุนก่อน อ่ามอบทุนก่อน อ่า ติดมาสองซองครับ
โอ้โชคดีมากเลยเนี่ย
สองสองก็ถือว่าทวิน อ้าวเอาเอาถุงกลับไปเลยลูกเอา
อันนี้กลับ
อ่ายกเลยยกเลยเขารอมาเลย เดี๋ยวป๊อปเดี๋ยวป๊อปไปช่วยยกหน่อย
ปหกจบ
อ่าปห้ามาเลย
อ่าโอเค ถ้าอย่างนี้มันก็แจกได้เรียบร้อย
ป ห้า มีทั้งหมดสิบคนนะครับเด็กชายยุทธนาเด็กชายธนาเด็กชายกิตภัฒน์
แถวเลยครับเรียงแถวหนึ่งเลยครับ
เด็กหญิงกนกวรรณเด็กหญิงพิมพิดา
เรียงแถวหนึ่งเลยครับ
เด็กหญิงวลิสาเด็กหญิงฐานิกาเด็กหญิงกาญจนา
แถวเรียงหนึ่งแถวเรียงหนึ่ง
เด็กหญิงอมรรัตน์และเด็กหญิงดวงกมลครับสิบคน
หน้ากระดาน
เอามาอันนี้หนึ่งอันนี้สอง อ้าวแจ๋ว เอารับทุนก่อน
อ่ะ อ่ะมอบต่อมอบต่อ อ่ะจะได้ไม่เสียเวลาอ่ะมาหนูลูก
เอาอันเดียวนะครับขอบคุณท่าน
ฮะ ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณดังๆครับขอบคุณดังๆขอบคุณครับ เออ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
พับให้ดีใส่เป๋าพับให้ดีใส่เป๋า
อาจารย์ไลฟ์สดอยู่ไม่มี
ถ่ายรูป อ้าวจ้า
อ่ารับแล้วยกออกไปเลย
แจ๋วได้เลย
อ่ะโยมป๊อปโยมป๊อปมานี่หน่อยโยมป๊อปเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะถ่ายรูปเอามอบของให้เด็กก่อน
เอาอีกคนเอาอีกคนพี่เอาอีกคน เอาอีกคน
อ่าที่เขารับทุนน่ะมอบของให้เด็กก่อนมาโยมจามอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอีกอันนึงอันนี้เขามอบแล้วอีกอันนึงนี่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 อ่ามอบให้เด็กอ่า อ่ามอบให้เด็กอ้าว อ่าโยมพี่อองมาเลยนะพี่ออง อ่าโยมพี่อองมาช่วยมอบหน่อยเดี๋ยวเราจะมีรูปไปอวดเขา อ่าโยมพี่อองมาเร็ว
ไว้เปิดดูของพี่มีสอง
อ่าพี่อองไปไหน
ไม่ได้เลยก็ไม่รู้เนี่ย
อ่ามามอบทุนมามอบอันนี้ให้รอก่อน
ได้ต้องส่งพนักงาน
อ่าพี่อองที่ไหนน่ะมามาสักคำกัน อ่าให้อยู่เต็นท์อ่า อ่าเสร็จแล้วลูกออกไปก่อนลูกออกไปก่อนเลย อ่าออกไปได้เลยต่อไปชั้นป .สี่ ใช่ไหม
ครับผม
อ่าป .สี่
ป สี่ มีทั้งหมดสิบสองคนครับ
สิบสองคนนะป .สี่ สิบสองคน อ่าช่วยยกหน่อยช่วยยกหน่อยอ่าญาติโยมจากนาหวายก็ดีญาติโยมจากเชียงใหม่ก็ดี อ่าจากกรุงเทพด้วยนะ มามามา
สิบสองคน
อ่าใครก็ได้รบกวนเอาเก้าอี้มาให้หน่อยปวดขามาก
ขยับมาลูกขยับมา
ใครก็ได้เอาเก้าอี้มาให้หน่อย
ทีนี้ ทีนี้พี่ถ่ายให้ผมมั่ง
สิบสองคน
ใครก็ได้ขอเอาเก้าอี้มาให้หน่อยปวดขามาก อ่าสิบสองคนนะเกินกว่านั้นไม่ได้เด้อ
สิบสองคนนะครับ
ขยับมาอีกก็ได้ลูก
โอเคอ่ะแจกเลย
อ่าแจกเลยครับแจกเลย
เจ้าองค์ไหนจะนั่งครับ
อ่าเนี่ยเนี่ยจะนั่งเนี่ยคนแก่จะนั่งเลยเนี่ย ปวดไม่ไหว
อาเชิญนั่ง
ปวดขาบุบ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 เนี่ย ความอ้วนเป็นเหตุ
ไม่ไว้ใจเลยนะ
ยิ้มด้วยยิ้มด้วยอ่า โอเคไหมครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณดังๆด้วยขอบคุณดังๆด้วยขอบคุณครับ
ถือให้อาจารย์เดี๋ยวจะไปช่วยดูซองซองใส่ซองเปล่ามา พวกแม่ ปวดหัว
อ่าเสร็จแล้วยังเสร็จแล้วยัง อ่าเสร็จแล้วยกของลูกยกของเดี๋ยวเขาถ่ายรูปยกของก่อน อ่ายกของด้วยพละกำลังของตัวเองที่มีอ่ายกของ อ่ายกของมาถ่ายรูปอ่ายกของกับลูก อ้าว อ่าเสร็จแล้วออกไปเลย
ยกไปเลยลูกยกไปเลย
ต่อไปชั้นปสาม อ่าปสามกี่คนครับคุณครู
ปสามสิบแปดคนครับ
ตกปสามสิบแปดคนมาเร็วๆ มาช้าหมดอดได้เด้อ
มานี่นะ
ปสามสิบแปดคนไว
มันน่ามันน่าจะมีอันเดียวนั่นแหละ เลี้ยงเลี้ยงของไว้ก่อนก็ดีนะ
ๆอ่าสิบแปดคนนะ อาญาติโยมช่วยกันหน่อยนะ อ่านักเรียนชั้นปสามไวๆหน่อยนะพระอาจารย์ม้อย
เด็กอยู่หลังของอ่ะลูกหนูไปนู่นเลยหนูไปอันนี้มันเยอะสิบแปดคนมันจะแน่นแต่ยี่สิบสองเอาเอาเอา
อ่าขยับมาลูกขยับมา
ขยับมา
ขยับมาลูกขยับมา
รู้จักคำไหมเนาะขยับมา
จับของตัวเองถ้ามันจะล้มก็จับจับเลยจะล้มก็จับไว้
มา ใช่โยมถอยโยมโยมแชมป์
ยมแชมป์ออกครับ
คนแรกคนแรกเดี๋ยวให้ให้อาจารย์ให้อาจารย์
อ่ารับมอบกันลูกรับมอบก่อนครับ อ่าคนที่สองรับ
ยกกล้อง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวก่อนนะ ทำให้ถ่ายพี่หน่อย
ได้ครับได้
เดี๋ยวก่อนลูกมาเนี่ย
เอาคนเดียวกันเลยเหรอครับ
คนเดียวกันนี่แหละ
โอเคครับผม
เอาลูก
รับมองกล้องนะหนึ่งสองสาม โอเคครับ
ใครมอบให้ใครเนี่ย อ่าเสร็จแล้วออกเลยลูกเสร็จแล้วออกเลย อ่าเสร็จแล้วเดินไปเลยลูกเดินไปเลย อ่าได้ทั้งขนมนะมาม่าครับอ่าเอาไม่เอาซองเหรอเนี่ย อ่าต่อไปชั้นปสอง
สองสิบคนมาเลย
อ่าปสองกี่คนอาจารย์
สิบคนครับ
สิบคนปสองสิบคน
ไม่มอบของหรอ
เออเนี่ยจะได้ไวๆ
ของโยมนี่คือทุนคัดใช่ไหม
เหลือต้องเพิ่มอีกห้า
อันนี้ อันนี้มอบ
เหลือห้า
ไม่ใช่มอบให้โยมกันเลยเหลือห้าโยม
มานี่มานี่
เหลือห้าอะไร
จะได้ต่อ
มานี่มานี่มานี่เลย
โยม เหลือห้าโอเคครับ
จะได้ต่อพวกไปเลย
อ่า
รวมไปโอเคครับเราจบแล้ว
อ้าว ต่อไป ขอเรียนเชิญ คุณ ภัทรรัตน์ยารังสี บางขันนั่นแหละ
แดงมาตอนนี้เลย
อ่าพี่แดงพี่แดงทั้งสองพี่แดงเนอะอันนี้เขานำทุนจากบริษัทแมคโครและอีกหลายๆอ่าหลายๆแห่งนะอ่าร่วมกันมา อ่าร่วมกันมาอ่ามามอบมามอบเลยนะใครที่ รู้ตัวว่าเป็นเจ้าภาพทุนออกมาด้วย อ่าเร็วๆอ่ามอบเลยมอบเลย
อ่ะมอบก่อนเลยมอบมอบมอบเลย
อ่ามอบเลย อ่าคนไหนคนไหนได้แล้วบอกได้เด้อ
กระบึกเหรอ
อ้าวเสร็จเรียบร้อยต่อไปปหนึ่งปหนึ่งปหนึ่งกี่คนได้ปหนึ่งอ่ะ อ่าปหนึ่งน้องรุ่งน้องรุ่งมีไหน อ่าน้องรุ่ง อ่าลูก โหลโหลโหลอ่ารุ่งรุ่งรุ่ง อ่า
เอาจับของเลยสิจับของ
อ่าแปะ